ประเด็นข่าวหลักในช่วงนี้ก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของความขัดแย้งในยุโรปที่สหรัฐมีบทบาทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะล่าสุดทางประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวตำหนิการประเมินของผู้นำยูเครนที่บอกว่าสงครามของรัสเซียต่อยูเครนนั้นยังคงห่างไกลมากจากการสิ้นสุดลงค่ะทรัมป์กล่าวว่าถ้อยแถลงของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนนั้นเป็นคำกล่าวที่เลวร้ายที่สุดและว่าสหรัฐจะไม่ทนกับสิ่งนี้ได้อีกนานต่อไปนักความเห็นที่ไม่ตรงกันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ค่ะหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วทรัมป์กับเซเลนสกี้ถกเถียงกันอย่างดุเดือดที่ห้องทำงานประธานาธิบดีสหรัฐณทำเนียบขาวในกรุงวอชิงตันเซเลนสกี้กล่าวว่าสงครามไม่น่าจะจบลงเร็วๆนี้ไม่นานหลังจากที่เขาเดินทางออกจากกรุงลอนดอนเมื่อคืนวันอาทิตย์ผู้นำยูเครนได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางจากผู้นำยุโรปที่ยืนยันจะช่วยกองทัพกรุงเคียฟด้านกลาโหมนอกจากนั้นเซเลนสกี้ได้กล่าวว่าเขาคาดหวังว่าสหรัฐซึ่งเป็นผู้สนับสนุนกองทัพยูเครนรายใหญ่ที่สุดจะทำอย่างเดียวกับทางยุโรปไปฟังเสียงของเซเลนสกี้กันค่ะ
Вважаю, що у України з Сполученими Штатами Америки партнерські відносини,
ประธานาธิบดียูเครนกล่าวว่าผมคิดว่าความสัมพันธ์ของเรากับสหรัฐจะดำเนินต่อไปเพราะมันเป็นมากกว่าความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวผมเชื่อว่ายูเครน
достатньо сильні відносини. І з самого початку повномасштабного вторгнення,
มีความเป็นหุ้นส่วนกับสหรัฐที่แข็งแกร่งพอเพื่อให้ความช่วยเหลือยังคงมีอยู่ต่อไปค่ะ
напевно, вони були найсильнішими, тому що до цього такої підтримки.
อย่างไรก็ตามครับประธานาธิบดีทรัมป์ไม่เห็นด้วยและกล่าวผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social ในวันจันทร์ว่าอย่างที่ผมพูดชายคนนี้ไม่ต้องการให้เกิดสันติภาพที่นั่นตราบใดเขายังคงรับความช่วยเหลือจากสหรัฐ ยุโรปตอนที่หารือกับเซเลนสกี้พูดตรงๆไปแล้วว่าพวกเขาไม่สามารถทำภารกิจนี้ได้ถ้าไม่มีสหรัฐทรัมป์ระบุว่าไม่น่าจะเป็นแถลงการณ์ที่ดีเยี่ยมที่จะพูดเพื่อแสดงความเข้มแข็งต่อต้านรัสเซียพวกเขาคิดอะไรอยู่ประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวระหว่างการแถลงข่าวในวันจันทร์ด้วยว่าข้อตกลงที่จะนำไปสู่การยุติของการสู้รบนั้นเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วแต่เซเลนสกี้ต่างหากที่ดูจะไม่ค่อยสนใจที่จะดำเนินการเช่นนั้นครับ
Now, maybe somebody doesn't want to make a deal, and if somebody doesn't want to make a deal, I think that person won't be around very long. That person will not be listened to very long, uh, because I believe that Russia wants to make a deal.
ทางทรัมป์นะครับ กล่าวบอกว่าบางทีใครบางคนไม่
I believe certainly the people of Ukraine want to make a deal.
ต้องการทำข้อตกลงโดยไม่มีการเอ่ยชื่อผู้นำ
They've suffered more than anybody else.
ยูเครนออกมา
We talk about suffering.
และกล่าวด้วยว่าถ้าใครบางคนไม่ต้องการทำข้อตกลงจริงผมคิดว่าคนคนนั้นไม่น่าจะอยู่ได้นานและจะไม่มีคนยอมฟังคนนั้นอีกนานนักเพราะผมเชื่อว่ารัสเซียต้องการทำข้อตกลงจริงๆขณะเดียวกันเซเลนสกี้กล่าวผ่านแพลตฟอร์ม X ว่ามันสำคัญมากที่เราต้องพยายามใช้การทูตหนุนให้เกิดการจบลงของสงครามให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และบอกด้วยว่าเรากำลังทำงานร่วมกับอเมริกาและหุ้นส่วนในยุโรปและหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐในเส้นทางสู่สันติภาพสันติภาพคือสิ่งที่ต้องการให้เกิดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผู้นำยูเครนกล่าวเมื่อวันอาทิตย์นะครับว่าประเทศของเขายังคงพร้อมที่จะลงนามในความตกลงเรื่องสินแร่หายากกับสหรัฐ และเสริมว่าตนเชื่อว่าจะสามารถรักษาความสัมพันธ์กับประธานาธิบดีทรัมป์ให้คงอยู่ต่อไปได้ ทั้งนี้สหรัฐและยูเครนถูกคาดหมายว่าจะสามารถลงนามความตกลงดังกล่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่เซเลนสกี้เยือนทำเนียบขาว แต่การเถียงกันดุเดือดทำให้ไม่สามารถเกิดข้อตกลงนั้นได้นะครับ เซเลนสกี้ระบุในวันอาทิตย์ว่ายูเครนหวังพึ่งความช่วยเหลือจากสหรัฐในการต่อสู้กับรัสเซียในสงครามที่ยาวนาน สาม ปี หลังจากที่ถูกกองทัพมอสโกบุก เขากล่าวว่าผมคิดว่าการหยุดความช่วยเหลือจะเป็นการช่วยประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเท่านั้น และว่าด้วยเหตุผลนี้ผมคิดว่าสหรัฐและตัวแทนโลกที่มีอารยะจะไม่ไปช่วยปูติน วันศุกร์ครับทรัมป์พยายามฉายภาพว่าเซเลนสกี้ไม่สำนึกบุญคุณสหรัฐ ระหว่างการหารือเรื่องความตกลงสินแร่หายาก ซึ่งจะช่วยให้สหรัฐได้รับการตอบแทนความช่วยเหลือกองทัพเคียฟเป็นรายได้จากทรัพยากรเหล่านี้ในยูเครน ด้านรัฐบาลเครมลินระบุในวันอาทิตย์ผ่านบทสัมภาษณ์ของโฆษกรัฐบาลดิมิทรีเพสคอฟที่อัดไว้ล่วงหน้าเมื่อวันพุธว่าการเปลี่ยนนโยบายของสหรัฐที่เกิดขึ้นล่าสุดนั้นคล้องจากภาพ กับภาพรวมวิสัยทัศน์ของรัสเซียอย่างประจวบเหมาะครับคุณนิติการ